ผมจึงแนะนำให้พี่น้องนะ ไปเผยแพร่ช่องทาง YouTube เนี่ยทำกันเยอะๆแบบองค์ไทยชาวบ้าน Fontok Channel นี่ก็ประสบความสำเร็จเว้ย
ครับ
ถ้าโดนรัฐไทยบล็อกเนี่ยแปลว่าคุณทำงานสำเร็จแล้ว
ใช่อันนี้โดนไปเปิดไปเวอร์ชัน 3แล้วคุณฝนตก
คุณได้รับปริญญา3ใบนะคุณ Fontok Channel นี่ยังไงก็ขอให้กำลังใจนะครับสู้ไปด้วยกันนะครับ
<laughs> โดนแบนแล้วแบนอีก
สำหรับเพลง นะฮะก็พี่น้องก็ช่วยไปติด เดี๋ยว Fontok Channel น่าจะเอาไปลงนะเพลงของ
หรือว่า ทางคุณเฟล็กไซนะฮะ
เฟล็กไซ
หรือว่าทางช่องพี่องค์ชายถ้ารวบรวมไว้ด้วยก็ดีเผื่อหลายๆทางเพราะว่าบางทีบางช่องมันโดนบล็อก
อืม
บางคลิปมันโดนลุม
อืม
report หายนะก็ช่วยกันรวมไว้หลายๆที่
หรือไม่ก็คุณต้องมา เปิดเพลงหรือมาแนะนำตัวที่นี่บ่อยๆแล้วก็แยกย้ายสาขากันไปตั้ง
อ่า อ่า
ช่องแล้ว เป็นช่องของตัวเองแล้วเผยแพร่แยกย้ายสาขาไปเหมือนนักรบศิลปะองค์ไทยชายบ้าน
อ่า อ่าเขาก็จะมี channel แบบโอเคอัพเพลง
แต่ ระดับเปิดตัวเนี่ยคุณมาทางนี้มาช่วยกันก่อนมาช่วยกันโปรโมทก่อน
เปิดที่นี่เปิดที่ แล้วจริงๆแล้วทางรายการจะมีหลายๆช่องที่เขาก็รวบรวมฝนตกบ้างช่องกิมเออท่องไทยประดิษฐ์อะไรแบบนี้เขาจะมีหลายๆคนที่คอยรวบรวมคลิปบางช็อตบางตอน
เออ เออ อืม
ช่องนั้นอาจจะตัดช่วงนี้ตัดช่วงนั้นหรือว่าใครชอบช่วงไหนเขาก็ตัดไปหรือว่า
เออ เออ
ช่วงไหนเพลงก็จะตัดไป
อืม
ช่วยกันทำช่วยกันเผยแพร่มันไม่มีปัญหาหรอกเรื่องลิขสิทธิ์เพราะว่านี่มันเขาเรียกว่ามันเป็นงานการเปลี่ยนแปลงอ่ะ
อืม เออ
มันไปถามหาเรื่องเขาเรียกกัน <laughs> จะเก็บลิขสิทธิ์กับใคร
มันไม่ ขอให้เพลงแม่งเผยแพร่ไปจนถึงที่สุด
เออ ถูกต้องครับ
เราต้องการแค่พูดถึงเรื่องระบอบนะครับเราไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินแม้แต่บาทเดียวเลย
บน เวทีม็อบเวทีการต่อสู้เพลงมันต้องทำงานหน้าที่ของมันคือไปทำงานให้ได้ไกลที่สุด
เออ
ดังนั้นเรื่องลิขสิทธิ์เราไม่ได้มานั่งแบบพูดถึงโอ้ย
อืม
ไม่มีนะครับที่นี่คนที่เขาส่งเพลงเข้ามาเนี่ยถือว่าออกอากาศสาธารณะเป็นพับลิกก็คือลิขสิทธิ์เป็นของราษฎร
ไม่ต้องไปตัดนะเดี๋ยวผมจะส่งไฟล์ไปให้นะส่งไฟล์ไปให้ช่วยกันเผยแพร่นะครับ
ครับ
สนับสนุนซึ่งกันและกันนะส่วน
ครับ
คุณเฟล็กไซก็มาที่ channel นี้ก่อนเริ่มต้นอ่ะ
ปล่อยเพลง
มาปล่อยเพลงทำความรู้จักกับ
หาเพลงปล่อย ศิลปินหลายๆท่านเขาก็อยู่แบบมีประเด็นอะไรเขาสนใจเขาก็จะแต่งเพลงนั้นมา
มวลชน คนเขาจะได้ถามเฟล็กไซหน่อยปะอ๋อเฟล็กไซที่ FAIYEN ไง
อ่า
จะได้รู้ที่มารู้โปรไฟล์นะ
ครับครับ
แล้วก็อย่าเปลี่ยนชื่อบ่อย คนมันจะหลงชื่อผิดชื่อ
<laughs>
นะคุณต้องมาโปรโมตตัวเองนี่สถานีแห่งนี้ก่อนคุณต้องมาโปรโมตตัวเองก่อนแล้วก็แยกย้ายขยายสาขากันไป
นิดนึงนิดนึง ศิลปินน้องใหม่
ยินดีนะมาถูกทางแล้วนะครับ
<laughs> ครับมาถูกทางแล้ว
ตอนนี้วิธีการใช้ภาษาลีลาจินตนาการ
อ่า
ก็แตกต่างกันไปไม่ว่ากัน
ใช่ใช่